สวัสดีค่ะ สวัสดีขอต้อนรับนะคะ อีกช่วงหนึ่งช่วงที่ 2 ของวันนะคะ กับดิฉันจอย ภัทรานิษฐ์ในฟันธงลง นะคะมาพูดคุยกันสำหรับในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะบ่ายนิดๆนะคะอ่ะมาสำหรับใครที่แบบกำลังง่วงนี่เจอตลาดหุ้นไปเลิกง่วงเลยนะคะ เพราะว่าช่วงครึ่งวันเช้านะคะ ตลาดก็ปิดร่วงไปนะคะประมาณ โดยประมาณนะคะ ก็เรียกว่าลงกันตามๆกันทั่วภูมิภาคเลยทีเดียวยังคงเป็นเรื่องเดิมๆกับความ เศรษฐกิจสหรัฐนะคะที่กังวลว่าจะถดถอยกันแล้วนะคะก็เลยมีการโยกย้ายสินทรัพย์เสี่ยงกันหลายจุดเลยทีเดียวนะคะรวมถึงไทยค่ะที่มีการปิดลบกันขนาดนี้บางท่านบอกว่าเอ๊ะด้วยเหตุผลอะไรเมื่อเช้าที่ฉันได้สัมภาษณ์พูดคุยกันไปเอ๊ะว่ากังวลไทยอีกรอบนึงไหมวันที่7สิงหาคมหรือจริงๆแล้วเนี่ยก็โฟลว์เนี่ยแหละค่ะนะคะต่างชาติล้วนๆเลยทีเดียวไทยก็อาจจะมีบ้างเล็กๆเพราะเป็นเรื่องที่เรียกว่า การเมืองยังไม่จบก็อย่าเพิ่งนับศพทหารนะคะก็เดี๋ยวต้องดูกันยาวๆกันต่อไปนะคะตอนนี้ก็อัปเดตนิดนึงหลายคนที่ผ่านมาวันที่1ที่ผ่านมาก็เริ่มที่จะมีการลงทะเบียนนะคะ Digital Wallet กันแล้วช่วงนี้หลายคนยังคงอยู่ในช่วงของตรวจรับสิทธิ์อยู่นะคะยังไม่ได้รับเงินนะคะรับสิทธิ์อยู่ก็ทางการก็กำลังตรวจรับอยู่ว่าใครมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นั่นเองนะคะอ่ะมาพูดคุยสบายๆในช่วงบ่ายแบบนี้นะคะจะเห็นว่าแหมตลาดหุ้นเรานี่แบบแหมอยากจะร้องโอ้โหกันเลยทีเดียวนะคะบรรยากาศของตะวันออกกลางค่ะยังคงตึงเครียดนั่นเองนะคะทำให้หลายคนก็มีความกังวลว่าอ้าวทองคำล่ะจะลากไปอีกหรือเปล่านะคะส่วนสหรัฐก็อย่างที่ทราบก็ตอนนี้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาหลาย ไม่ได้ดีเท่าที่ควรดังนั้นสิ่งสำคัญที่บอกว่าเราก็มีความสัมพันธ์กันในเรื่องของ ส่งออกกันบ้างเพราะฉะนั้นหุ้นไทยรวมถึงไทยเราเนี่ยเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะคะในเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐไม่ได้ดีเท่าที่ควรแบบนี้เดี๋ยวมาพูดคุยพร้อมๆกันค่ะสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะคะขอต้อนรับดังๆค่ะกับคุณเอ็ดดี้ของเราคุณเอ็ดดี้กรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนค่ะขอต้อนรับคุณเอ็ดดี้ค่ะ
ครับคุณจอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ
ครับผมสวัสดีแฟนรายการด้วยนะครับ
นะคะทุกคนบอกว่าคิดถึงดิฉันด้วยแล้วก็คิดถึงคุณเอ็ดดี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดคุยกันเลยนะคะหลังจากที่เรียกว่ามีภารกิจกันหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะมาเริ่มต้นแหมดิฉันไม่ได้อยากจะบอกทุกคนบอกว่า ทำไมเลือกวันไลฟ์ได้แบบว่าขนาดนี้หฤโหดจริงๆนะคะสำหรับเปิดเช้ามาวันแรกนะคะรวมถึงปิดครึ่งวันแบบนี้แน่นอนว่ายังคงมีความกังวลมันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะที่ปรับลดขนาดนี้สรุปแล้วเนี่ยเราเนี่ย รับอิทธิพลหรือกังวลต่างชาติหรือปัจจัยเรียกว่าปัจจัยภายนอกหรือว่าปัจจัยภายในมากกว่ากันคะคุณเอ็ดดี้คะ
ครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องตัวปัจจัยภายนอกนะครับ แบบตรงๆเลยที่กำลังเข้ามากดดันภาพการลงทุนระลอกใหม่นะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยมันมีทิศทางค่อยๆปรับฐานลงมาเรื่อยๆหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจของเขาเองไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ วันแดงเดือดก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับจริงๆวันก่อนหน้านั้นก็ลงมาแรงแล้วแหละเพราะว่าภาคการผลิตสหรัฐเองแผ่วลงไปหมดเลยนะครับแต่ว่า เมื่อวานเนี่ยตลาดรอดูภาคแรงงานครับว่ามันจะทรุดตัวเข้า trigger point นะครับตามดัชนีชี้วัดความเสี่ยงด้าน recession หรือไม่นะครับซึ่งก็คือ กฎของคุณซามนะครับซามรูเนี่ยเขาเป็นตัวในการชี้วัดว่า ความเสี่ยงและโอกาสในการเกิด recession เนี่ยนะครับมันจะมานะครับในอดีตเนี่ยเป็นตัว เป็นเครื่องมือแล้วกันนะครับในการชี้วัดได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าถ้าในช่วง 12 เดือนหลังสุดนะครับค่าเฉลี่ย อัตราการว่างงานต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่เลเวลไหนและหลังจากนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมานะครับในช่วง 3 เดือนล่าสุดเนี่ยนะครับมากเกิน 0.5 ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงในระยะถัดไปว่า recession กำลังจะมาซึ่งพออัตราการว่างงานดีดมาที่ 4.3% นะครับ ตัวดัชนี Sahm Rule เนี่ยนะครับที่เอาไว้ชี้วัดว่าความเสี่ยงโอกาสในการเกิด recession มันก็ดีดขึ้นมาที่ 0.53 ก็ชัดเจนว่าถ้าเอาตามเครื่องมือนี้ก็ ใกล้นะครับที่ recession จะมาแล้วนะครับในอดีตก็ ต้องบอกว่าแม่นยำนะครับเกือบ 100% เลย <laughs> นะครับแม่นยำมากเพราะฉะนั้นคนกลัวแล้วครับตอนนี้ว่าเฮ้ย recession จะมาเพราะฉะนั้นภาพของตัว ตัวเลขแบบนี้นะครับมันเป็น trigger หนึ่งไม่ว่าจะเป็นพวก AI trade algorithm trade นะหรือพวก high frequency trading ก็ใช้เป็น indicator ในการปรับความเสี่ยง เพราะฉะนั้นทุกคนก็มาในภาพเดียวกันหมด ลดนะครับน้ำหนักสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็เป็นที่มาว่าตลาดหุ้นที่ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรง outperform ขึ้นมาเองเนี่ยก็เริ่มมีการปรับฐานรุนแรงเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับเกาหลีไต้หวันนะครับ part ของตัวหุ้น tech หุ้น high growth เนี่ยโดน take profit แรงมากนะช่วงที่เราคุยกันนี้ก็ ญี่ปุ่นวันนี้ไป 12% แล้วนะครับ 12% เนี่ยนะครับเมื่อเช้าเนี่ยลบ
ค่ะ
6% กว่า คือ ทำให้วันนี้เขาเข้าภาวะตลาดหมีเป็นวันแรกนะพอลบไป 21% แต่ว่าตอนนี้ร่วงไปอีกนะครับ 6% เป็น 12% ก็ตอนนี้ติดลบไปแล้ว 27% นะครับจากจุดสูงสุดแค่
อืม
3 สัปดาห์เท่านั้น
ค่ะ
นะครับด้วยภาพของโครงสร้างตลาดที่มันเปลี่ยนก็จะเห็นว่าน้ำหนัก dynamic ของการปรับ position ก็เร็วนะครับ เกาหลีไต้หวันก็เหมือนกันลงไป 8% นะครับอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอิทธิพลของตัว พัฒนาการของตลาดด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่า ข้อมูลข่าวสารมันเร็วขึ้นนะครับในการที่จะมีดูเครื่องมือชี้วัดนะครับในการที่จะปรับ portfolio เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทำคล้ายๆกันทั้งปรับเองขายเองนะครับแล้วก็พวก ที่มีการปรับสถานะเร็วๆ อย่าง HFT ก็ทำกันเร็วขึ้นนะครับ AI trade algorithm trade ก็เร็วขึ้นนะครับตลาดก็เหวี่ยงในเชิงลบลงมานะครับแต่ก็ตามเองก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในภาวะ risk off นะจากความเสี่ยงที่เกิดขึ้น แต่ผมต้องเล่าให้คุณฟังแบบนี้ครับ เราเห็นภาพหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ พวก North Asia พวกยุโรปพวกอเมริกาอะไรพวกเนี้ยเขาลง ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าในขาของตัวบ้านเราเองเนี่ยนะครับการลงมา 1% กว่าๆก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะลงน้อยกว่าประเทศอื่น เช่นเดียวกับจีนก็ลงมาสัก 1% กว่าๆนะครับ ถ้าเราดูโครงสร้างของ ตัว Southeast Asia ประกอบด้วยก็จะคล้ายๆกัน ก็จะลงน้อยกว่านะครับ ความหมายคืออะไรหมายความว่าไอ้ตลาดพวกนี้นะครับ มันยังไม่ค่อยขยับขึ้นนะครับคุณจอย การที่ไม่ได้ขึ้นก็หมายความว่าเป็นตลาดที่ยัง laggard อยู่ในแง่ performance สถานะของต่างชาติก็คือ limit อยู่ หมายความว่านักลงทุนหลักๆ เขาได้ปรับ เงินออกจากตลาดพวกนี้ไปมากนะครับ ก็หมายความว่าตลาดพวกนี้เองก็น่าจะมีความผันผวนน้อยกว่านะครับ แล้วก็โครงสร้างที่เราเห็นในตลาดสหรัฐเองเนี่ย การ rotation เองเนี่ยมันเกิดภาพที่เงินออกจากตัว equity market เข้า global bond นะครับ เข้าพันธบัตรสหรัฐพันธบัตรหลายๆประเทศ อย่างบ้านเราเองเนี่ยเงินก็เข้านะครับ ตอนนี้บอนด์ยีล 10 ปีบ้านเราเนี่ยต่ำ 2.5 เรียบร้อยแล้วนะ ลงมาที่ 2.46 นะครับ วันนี้ลง 8 ลง 9 basis point เร็วเร็วเร็วมากนะสำหรับตัว 10 ปี imply ว่าตัว yield เนี่ยกำลังไหลลงกันนะครับแบบเร่งตัวนะครับ จุดหนึ่งที่ทำให้ตลาดอิงเบี่ยงระดับนี้เพราะว่า นักลงทุนเองนะครับนอกจากกังวลว่าเอ๊ะ recession จะมาหรือเปล่า อีกอันนึงที่เขากังวลก็คือ ตอนนี้เฟดเองเนี่ย behind the curve หรือเปล่า ประเมินผิดไหมนะครับกับภาพที่เชื่อว่าจะประคองเศรษฐกิจได้ และดอกเบี้ยไม่ได้ลงเร็วนะครับตัวเลขมัน imply ว่าคุณต้องลงดอกเบี้ยเร็วกว่านี้แล้วนะครับก็เป็นที่มาว่าตอนนี้ ตลาดก็กังวลนะครับว่าเฟดจะ ลงดอกเบี้ยแล้วจะ protect risk เรื่องตัว recession ไม่ทันนะครับแต่ก็ตามนะครับในเชิงรายละเอียดเองเนี่ยนะครับคนที่คิดค้นไอตัวกฎของคุณแซมขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็ให้มุมมองเหมือนกันว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยในอดีตตัวเลขนี้ไม่ใช่ได้ดีนะแต่ณจุดปัจจุบันเองนะครับคุณจอยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ โครงสร้างตลาดแรงงานก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นการไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ยก็หมายความว่ามันก็อาจจะไม่เกิดได้เหมือนกันนะครับ เขาเริ่มออกตัวนิดนึงนะครับเขาก็ไล่เรียงว่าตัวภาพของตัวตลาดแรงงานสหรัฐตอนนี้ต้องบอกว่ามันดูแข็งแรงกว่าในอดีตเยอะมากนะเพราะว่า ช่วงเมษายนปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวอัตราการว่างงานลงมาต่ำสุดในรอบ 54 ปี ที่ 3.4%แล้วตอนนี้มันค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นมานะครับค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นมาตัวนี้ก็หมายความว่าโดยโครงสร้างโดยรวมนะครับ การที่จะเกิด recession จริงเนี่ย เป็นไปได้เหมือนกันว่ากฎของแซมอาจจะต้องตัวเลขที่สูงกว่าเดิม 0.5 ขึ้นไปอีก นะครับเพราะตลาดแรงงานมันดู resilient ขึ้น แล้วก็ผลของการ ว่างงานที่มันเร่งตัวขึ้นมารอบนี้เองนะครับ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากตัวฝั่ง supply side ที่มันดูเร่งขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นขาที่อาจจะพอทำให้ตลาดเองต้องดู indicator เรื่องอื่นประกอบ เพราะฉะนั้นน้ำหนักของตลาดเองเนี่ยนะครับตอนนี้ จะตามเศรษฐกิจสหรัฐในแง่มุมที่ ไม่อยากได้ตัวเลขที่แย่ อยากได้ตัวเลขที่ in line หรือดีกว่าคาดนิดๆนะครับตอนนี้ไม่ได้อยากดอกเบี้ยลงแล้วเพราะเชื่อว่าดอกเบี้ยก็ลงแล้วอยากได้ภาพที่บอกว่าเฟดน่าจะพอประคองเศรษฐกิจได้นะครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปตัวเลขสีต้องใช้ได้หน่อยๆถึงจะดึงโมเมนตัมตลาดกลับมานะครับเพราะฉะนั้นลิงก์กลับมาที่บ้านเรา
ค่ะ
เอฟเฟกคือเราตอนเขาขึ้นเราก็ไม่ได้ขึ้น <laughs> เขาลงแล้วเขากำลังพาเราลงด้วยเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่า
เราไม่ขึ้นแล้วเขาลงเราก็ลงอีกโอ้โห
ลงอีกแต่เราจะลงไม่เยอะมากครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเราน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ จริงๆเนี่ยเราได้พูดถึงภาพหนึ่งไปนะว่า ก่อนที่เฟดจะลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยมาสักเดือนหนึ่งเนี่ย จริงๆเราก็คิดว่าตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยไม่น่าจะไปไหนอยู่แล้ว เพราะว่า มันเป็นจุดที่เขาจะเริ่มมีการปรับ พอร์ตกันนะครับ เนื่องจากความเสี่ยง ด้านนโยบาย ของสหรัฐเองที่จะมาหลังการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจของสหรัฐเองมาเริ่มตัวชะลอลง เพียงแต่ว่าตอนนี้การปรับ position มันเร็วขึ้นเร่งขึ้น เพราะว่า indicator ต่างๆ มันทรุดตัวเร็วกว่าที่คิดนะครับ ก็เป็นจุดที่ต้องตามดู ส่วน Middle East ตะวันออกกลางเองถามว่าน่ากังวลมากไหมก็ ยังเป็นอะไรที่ ไม่ได้สร้าง Impact ต่อตัว ราคาพลังงานที่ดีดตัวขึ้นมานะครับ เราจะไม่ได้เห็นภาพของตัว risk premium จากตัว geopolitical risk ในฝั่งตัว oil price หรือราคาพลังงานอีกแล้ว นะครับ เพราะว่าตอนหลังน้ำหนักเรื่องพวกนี้มันน้อยลงไป เพราะว่าเราเจอ อีเวนต์แรงๆอย่างตัวรัสเซียยูเครนในช่วง 2 ปีก่อนหน้านู้นไปเรียบร้อยแล้ว ผลกระทบเรื่องตัว geopolitical risk ในฝั่ง Middle East หลังๆเองเนี่ย impact ต่อ oil price น้อย ตอนนี้นะครับน้ำมันจะขึ้นได้ก็ ต้องเป็นเรื่องตัว demand นะครับมากกว่า supply นะครับยกเว้นแรงกระเพื่อมมันลุกลามเป็นวงกว้างซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นนะขนาดรัสเซียยูเครนเราก็ไม่ได้เห็นมัน ลุกลามเป็นวงกว้างนะครับอันนี้ก็คงเป็นภาพที่โดยภาพรวมตลาดหุ้นไทยเองนะครับก็อาจจะถอยมาตั้งหลักกันหน่อยแต่ว่าโดยภาพรวมผมคิดว่า ด้วยภาพเศรษฐกิจที่มันกระเตื้องขึ้น valuation ที่เราอยู่ในโซนที่ discount นะครับ การโยกเงินมาในฝั่งเอเชียเนี่ยยังเป็นไปได้เช่นว่าสกุลเงินเอเชียส่วนใหญ่เนี่ย แข็งค่าเทียบดอลลาร์นะครับคือสกุลเงินเอเชียเนี่ย <coughs> เป็นเรียกว่าเป็น safe haven ส่วนหนึ่งนอกจากตัวพวก global bond ที่ตอนนี้เงินเข้านะครับแล้วก็ถ้าเกิด ภาพเศรษฐกิจ economic มัน improve กว่านี้ ก็เป็นไปได้ครับว่าตลาดก็จะเริ่มขยับขึ้นมาได้นะครับตอนนี้ก็ต้องรอให้ตลาดเองสร้างฐานหรือค้นหาฐานก่อนครับคุณจอยครับ
ก็ยังมีแอบข่าวยังมีแบบคำดีๆแบบเป็นถือว่าเป็น safe haven แต่ไม่ใช่ไทยนะเป็นเอเชียนะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องมารอดูอะไรนะ
หมายถึงสกุลเงินนะ อันนั้นหมายถึงสกุลเงิน
สกุลเงินนะ <laughs> ค่าเงินนะอ่ะ
ค่าเงินค่าเงินค่าเงิน ส่วนตัวตลาดหุ้นเนี่ยเดี๋ยวต้องให้ดูนะครับผมครับ
เดี๋ยวต้องค่อยๆดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอนนี้มันมีแต่แบบว่าข่าวลบข่าวร้ายมาแทบจะทุกด้านเลยนะคะแต่ในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็มี ผลประกอบการเรียกว่างบ Q2 ที่จะออกมาจะช่วยแบบกระเตื้องสักนิดนึงไหมหรือจะมีปัจจัยอะไรที่จะแบบเอานะช่วยแบบดึงกันมาขึ้นมาสักนิดนึงคุณกรภัทรว่า
ครับ
น่าจะเป็นปัจจัยอะไรคะ
ก็จริงๆผมว่าถ้าเอาไปต่างประเทศก่อนฝั่งสหรัฐก็ต้องลุ้นตัวเลขเศรษฐกิจที่เขา ฟื้นตัวใน segment พวกภาคบริการการบริโภคหน่อย มันจะลดความเสี่ยงภาวะ panic นะครับความกังวลตรงนี้ได้นะครับส่วนของบ้านเราเองเนี่ยจริงๆไม่ต้องเอาเฉพาะไทยนะเอาทั้งเอเชียเลยก็ได้นะคุณจอย
ค่ะ
MSCI Asia ex Japan นะครับEarning Revision ของสัปดาห์ล่าสุดเนี่ย กำไรของตัวตลาดหุ้นเอเชียถูกปรับขึ้นนะครับปรับขึ้นมา 0.6% นะครับผมไปดูหุ้นใหญ่นะครับ32ตัวของไทยใน MSCI นะครับ Earning Revision ก็ปรับขึ้น นะครับตัวนี้ imply ว่าอะไรเฮ้ย Earning Revision Earning Downgrade ของฝั่งเอเชียเองเนี่ยไม่ได้เป็นแนวโน้มลงเหมือน ตัว US ที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ US เนื่องจากความคาดหวังการเติบโตพวก Tech พวก High Growth พวก AI เนี่ยเยอะ พอมันเริ่มทรุดตัวของเศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มมีการ revise down earning ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ทำให้จริงๆฝั่งเอเชียนะผมว่าพอพ้น sell off รอบนี้ก็อาจจะมี ความแข็งแรงในเชิงตัวการลงทุนดีขึ้นนะครับแต่ว่าของบ้านเราก็จะเหลืออีกเปราะหนึ่งคือเรื่องตัวประเด็นการเมืองที่คุณจอยบอกถามว่าเอ๊ะมันพอจะ เป็นปัจจัยหนุนได้ไหมหรือมันจะกลับมาเป็นปัจจัยลบ จะเป็นหนุนหรือลบก็ขึ้นอยู่ว่าความชัดเจนเนี่ยมันออกไปในภาพแบบไหน ถ้าความชัดเจนออกมาในจุดที่รัฐบาลยัง ประคองกันบริหารประเทศต่อไปได้ก็เป็นอะไรที่น่าจะเป็นภาพบวกแต่ถ้าเกิดออกมาในเชิงที่รัฐบาลไปต่อไม่ไหว ครับแล้วก็งบประมาณสะดุดเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งใหม่อะไรเงี้ยหมายความว่า growth ที่มันจะเกิดจากการเร่งเบิกจ่ายภาครัฐมัน delay ออกไปอีก
ค่ะ
เนี่ยอันนี้จะเป็นลบนะครับอันนี้ก็เป็น key ที่ต้องตามดูส่วน earning เนี่ยผมคิดว่าถ้าเทียบจากตัวโครงสร้างเศรษฐกิจ indicator ต่างๆที่ออกมารวมไปถึงภาพของตัว earning quarter 1 GDP quarter 1 ที่ออกมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วยเนี่ยนะครับearning ของเราเนี่ยน่าจะ ผมว่าน่าจะทรงๆประคองตัวได้ก็คือไม่น่าจะต่ำกว่าข้อคาด earning โดยส่วนใหญ่น่าจะออกมาในโทนที่ in line แล้วก็การ revise down ของ earning เองอาจจะ limit นะครับอันนี้ก็ยังเป็นจุดที่เราคิดว่าอาจจะเป็นตัวช่วยนะครับ support ตลาดแล้วก็ก่อนที่เราจะเดินหน้าเข้าสู่ dividend season ในช่วง first half ก็คือการจ่ายปันผลระหว่างกาลที่จะเกิดขึ้นได้ครับผม
อ่ะ อืม ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาอีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะก็ถามว่าอ้าวงั้นถ้ามองภาพรวมตอนนี้เราเรียกว่าเรา เลยครึ่งเข้ามาเลยครึ่งปีหลังไปแล้วแล้วเริ่มต้นเดือนใหม่ถ้าพูดกับภาพรวมเศรษฐกิจพอตอนนี้เราคาดว่าครึ่งปีหลังเราน่าจะมีแนวโน้ม ทางที่ดีแต่เผอิญว่าภาพรวมภาพใหญ่ตลาด DM เขากำลังจะทรุดแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยความหวังใจว่าเรากำลังจะ พ้นหรือจะดีขึ้นมันก็ลิบหลี่ลิบหลี่อีกแล้วหรือเปล่าคะคุณ
ครับก็ต้องบอกว่ามันก็ทำให้เราไปได้ไม่ไกลเพราะถ้าเกิดเราฐานเราต้องถอยไปลึกมากสมมติว่าเราเคยคาดหวังกันจะไป 1,400 ปลายๆถึง 1,500 นิดๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันถอยลงไปจากนี้ลึกมากนะครับมันก็จะทำให้ตลาดเองเนี่ยเวลากลับขึ้นมาเนี่ย ก็จะไปได้ไม่ไกลแต่ในเชิง relative ต้องบอกว่าตั้งแต่ quarter เนี้ยจนถึงปลายปีเนี่ย ตลาดเกิดใหม่ในเอเชียอะไรตลาดที่เศรษฐกิจ improve ขึ้นเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะตลาดที่เป็นพวก laggard หรือว่าเป็น value play อย่างพวกบ้านเรานะครับหรือว่าตลาดพวกหุ้นจีนอะไรพวกเนี้ยก็มีโอกาสที่จะ outperform ไม่ได้บอกว่าต้องขึ้นนะคือถ้าเขาลงแรงเราอาจจะลงน้อยกว่าหรือว่าถ้าเกิดเขาเริ่มตั้งลำได้เราอาจจะขึ้นให้ return ที่เป็นบวกได้ นะครับอันนี้ก็ต้องตามดูกันครับมันเป็นภาพที่ พอดอกเบี้ยลดลงเนี่ยก็ตาม Search for Yield จะเกิดแหละแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่ weight เรื่องหนึ่งว่า recession หรือ soft landing คือถ้าเฟดทำอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ตลาดเชื่อว่าให้มันจะเป็น soft landing ได้เนี่ยอันนี้เอเชียจะดีมากนะครับพวกตลาดเกิดใหม่จะดีส่วนสหรัฐเขาก็จะมีความผันผวนแล้วก็คงเป็นลักษณะการ rotation ของตัวการลงทุนมากกว่าหุ้น tech หุ้น high growth อาจจะโดน take ต่อเนื่องแล้วก็อาจจะไปสลับเล่นพวก value play ขึ้นมานะครับเป็นตัวประคองอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันครับผม
อ่ะมีคำถามกันเข้ามาว่าเอาอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าในการรับมือในช่วงตลาดแบบนี้ แหมทรงๆสุดๆกันอยู่ประมาณนี้ปริมๆ1280 1290โดยประมาณเนี้ยอยู่ประมาณเนี้ยรับมือยังไงดีคะเราไปเน้นกลุ่มไหนที่แบบว่าดูแล้วขจัดความเสี่ยงหรือแบบในเมื่อ ต้องอยู่กับมันให้ได้แบบเนี้ย
ครับจริงความเสี่ยง ที่มันเป็นระบบเนี่ยเรา คงขจัดไม่ได้เนาะนะครับแต่ว่า
ทำอะไรไม่ได้ แต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้
เราจะบริหารความเสี่ยงได้นะครับคือขจัดมันคงไม่ได้หรอกแต่ว่าเราคงบริหารความเสี่ยงได้กลับมาที่ valuation ก่อนต้องบอกว่าตอนนี้ก็เราต้องพูดเหมือนเดิมว่ากรอบเซ็ต1320เนี่ยผมคุยกับคุณจอยมาตลอดเลยจนถึง1280ก็ยังเป็น value zone ที่น่าลงทุนกลางยาวเหมือนเดิมนะครับถามว่ามีโอกาสเหลื่อมตรงนี้ไหมก็มีนะครับก็ตรงไปตรงมาก็มีแต่ว่าผมก็คิดว่าแถว1250ก็น่าจะเป็น limit downside เกิดแรงกระแทกอะไรเกิดขึ้นนะครับนักลงทุนเองเนี่ยนะครับจะไม่ค่อยชอบทำอย่างหนึ่ง ไม่ชอบทำอย่างหนึ่งคือ เวลาซื้อตอนที่ตลาดเป็น value zone เนี่ยมันเหนื่อยมันไม่ค่อยได้เงินอ่ะมันรอนะนานสวิงไปสวิงมาไม่ขึ้นสักทีนะครับก็จะ ไม่ไหวแล้วก็สุดท้ายก็จะยอมในจุดที่ไม่ควรจะยอมผมพูดภาพนี้เลยนะครับเรามักจะ หยุดหรือว่าออกจากตลาดไปในจุดที่ ตลาดมันดูเหมือนจะเลวร้ายสุดๆนะครับแต่ว่าในภาพรวมเองต้องเล่าให้นักลงทุนฟังแบบนี้ก่อนนะว่า สถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ ภาพเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันมี ความเป็น deglobalization เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือมันไม่ได้วิ่งตามกันไปซะทีเดียวมันมีความเชื่อมโยงกันระดับหนึ่ง นะครับทีนี้ในภาพรวมเองเนี่ย การที่ ภาพของการลงทุนโลกมันเป็น risk off นะครับมันก็คงดึง risk sentiment ในภาพรวมลงแหละแต่ว่าเราลองนึกภาพหนึ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ บ้านเราเองเนี่ยเศรษฐกิจมันค่อยๆค่อยๆฟื้นขึ้นมาแล้วมันเป็นภาพที่ค่อยๆฟื้นจากภายใน ถ้าถามว่าเรา เห็นความเสี่ยงจากภายนอกสิ่งที่เราควรทำควรทำอะไรเราก็ควรจะโฟกัส อะไรที่มันเป็น โครงสร้างรายได้จากภายในหรือเป็น domestic play ก็จะลด risk ได้หรือถ้าเป็น global play ก็ต้องคิดถึงอะไรที่มันเป็น ความคาดหวังว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆอย่างเช่นธุรกิจอาหารอะไรพวกนี้นะครับเพราะสงครามหรืออะไรก็ตามแต่อาหารก็ยังคง มี demand ที่จำเป็นนะครับ สินค้าฟุ่มเฟือยก็อาจต้องลดเช่นตอนนี้ ไม่แน่ใจละว่าเอ๊ะมันจะเป็น recession หรือเปล่า เพราะฉะนั้นพวกหุ้น tech หุ้น high growth ก็ต้องระมัดระวังถูกไหมครับเราก็คงเลี่ยงไปลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเองอ่ะมันเปิดโอกาสให้ลงทุนเสมอนะครับแล้วทุกๆรอบของตลาดเองเนี่ยนะครับที่มันสร้าง ความมั่งคั่งให้กับผู้ลงทุนใหม่ๆเกิดขึ้นในตลาดเนี่ยก็คือคนที่มีการบริหารจัดการในภาวะที่ความเสี่ยงเยอะๆแบบนี้ได้ดีที่สุด นะครับความหมายคืออะไรความหมายคือ ปรับไปเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะพอประคองได้สถานการณ์ในรวมมันยังไม่ได้ดูลึกมากเราก็ adjust แล้วก็แบ่งรับแบ่งสู้ระดับหนึ่งนะครับโซนนี้อาจจะลงมาเริ่มซื้อบ้างแต่ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มเสี่ยง recession เพิ่มมากขึ้นละแล้วตลาดเริ่มไหลลงไปอีกระลอกหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องมีการ ดึงเงินสดออกมาจากตลาดสัก 10 20 30% 40% เท่าที่ทำได้ปรับมาเพื่อรอดูสถานการณ์ประเมินใหม่แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ ถึงจุดสุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ผมมักจะเห็นก็คือยอมแพ้แล้วหยุดออกไปเลยนะครับแล้วไม่ได้มีการ adjust เลย คือบางคนก็ลงยกตัวอย่างง่ายนะบางคนถือหุ้นมาเรื่อยๆเลย ตอน1,700ก็ถือ1,600 1,500 1,400 1,300 1,200ก็ถือ พอ กระแทกไปแถว1,200ไม่ไหวละพออะไรเงี้ยนะครับ อะไรเงี้ยเหมือนว่าเรามาตัดใจมันได้หมายความว่าระหว่างทางแหละเราไม่ได้ adjust บ้างเลยนะครับคือนักลงทุนเองส่วนใหญ่จะ adjust ตามสถานการณ์นะครับวันนี้เราคุยกันในภาพนี้ว่า ถ้าภาคบริการยังใช้ได้ ถ้า spending ของตัว US ยังพอไปได้อยู่นะครับ มันก็อาจจะทำให้ US เลี่ยงความเสี่ยงต่อ recession ได้นะไม่ได้บอกว่าตอนนี้ตัวเลข Sahm rule มัน trig แล้วมันต้องเกิด recession 100%นะครับ เพราะว่า โครงสร้างหลาย ๆ ตัวมันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม คือไอการ predict บางอย่างที่มันจะเหมือนเดิมทุกรอบได้เนี่ย มันต้องมีสถานการณ์หลาย ๆ ส่วนที่มันใกล้เคียงกว่าเดิมมากไปกว่า 90% อ่ะ80-90%อ่ะมันถึงจะเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดโครงสร้างไม่ได้เหมือนเดิมก็อาจจะไม่ใช่ภาพนั้นก็ได้ จริง ๆ ตอนนี้เริ่มมีการพูดถึงว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเหมือนอะไรบ้างนะครับ เริ่มมองกันว่ามันเริ่มมีความคล้ายคลึงนะครับกับช่วง ปี 97-98 นะครับ แล้วก็ปี 2000 นะครับ ตอนนั้นก็ การเร่งขึ้นของตัวดอกเบี้ยนำมาซึ่ง วิกฤตค่าเงินในตลาดเกิดใหม่คือเอเชียนะครับแต่ตรงนี้เองนะครับคุณจอยต้องดูนิดนึงว่า trigger ไม่เหมือนไอตอนปี 97-98 ตอนนั้นเนี่ย สกุลเอเชียได้รับผลกระทบมากเลย นะครับเพราะอะไรครับอย่างบ้านเราก็คือ ค่าเงินเป็นค่าเงินที่ fix ถูกไหมครับ ดอลลาร์บาทคือ 25 ไม่ได้เป็นลอยตัวเหมือนปัจจุบันไอการลอยตัวหมายความว่าค่าเงินมันก็ได้มีการ adjust ไปเรื่อยคุณจอยเพราะน่าจะนึกภาพออกนะครับแล้วก็ international reserve เราก็มีมากกว่าสมัยนั้นเยอะนะครับ ภาพรวมมันไม่ได้เหมือนกัน เศรษฐกิจเราเป็น bubble หรือเปล่าไม่ <laughs> ยังไม่ได้ฟื้นเลย ตอนนั้นเศรษฐกิจเราคือ bubble นะครับ bubble นะครับ ตอนนี้มันก็คือมีโครงสร้างหนึ่งที่น่ากังวลคือโครงสร้างหนี้นะครับ ซึ่งโครงสร้างหนี้เนี่ย มันสูงทั้งโลกนะครับเนี่ยตอนนี้พอแย่ US ก็ไปพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยหนี้ US เยอะลองคิดที่ตามดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะพอหนี้เยอะเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับ คนที่เสี่ยงมาก นะครับ ก็ต้องเร่งลดดอกเบี้ยเร็ว คือตอนนี้ US ก็ต้องเร่งลดดอกเบี้ยเร็วขึ้น ซึ่งถ้าการลดลงเร็วขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพที่ลดแรงกดดันต่อสกุลเงินเอเชียได้ ถูกไหมครับ ในขาหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่ามันอาจจะเกิดโอกาสก็ได้นะครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่ตอนนี้เองเนี่ยต้องยอมรับผันผวนไปก่อนแน่นอนนะครับ แล้วก็ต้องรอจังหวะกันนะครับ คุณจอยถามมาว่าเอา sector อะไรดี domestic ประเทศ ICT sector ค้าปลีกเหวี่ยงถ้าย่อลงมานะครับ มองเป็นโอกาสโรงไฟฟ้านะครับ อย่าง Gulf Energy นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็ไอ้พวก consumer finance นะครับ ก็ มีตัวที่น่าสนใจอยู่ พยายามเลือกตัวที่ asset quality ดีๆ แล้วกันนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นอะไรที่ อาจจะ สามารถ ลดความผันผวนของพอร์ตในช่วงนี้ได้ แล้วพอตลาดมันเริ่มนิ่งขึ้น แล้วก็เริ่มคลายแรงกดนะถ้าเกิด recession มันเริ่มจางออกไปแต่ดอกเบี้ยเป็นขาลง ไอ้พวกหุ้น high growth หุ้นที่มันเติบโตสูงก็ค่อยๆดึง position กลับขึ้นมา ก็อาจจะไม่ได้ช้าเกินไปนะครับ ก็พยายามปรับตัวตามสถานการณ์แล้วก็ดูทิศทางประกอบอย่างต่อเนื่องแล้วกันนะครับ อยู่ตลาดให้ทนแล้วก็อยู่ให้นานนะครับ มากเพียงพอที่จะเอาชนะมันได้ครับผม อันนี้คือคำแนะนำครับผม
แบบนี้นะอ่ะสู้กันต่อไปนะคะเรายังคงต้องอยู่ในตลาดอย่างที่ประภัสบอกว่า บางคนก็พอเริ่ม ถือยาวๆถือได้นานแต่พอปรับลดลงมาไม่สามารถ adjust ได้ก็ต้องถอยออกจากเกมนี้ไปก่อนนั่นแหละคุณก็อาจ จะมากที่สุด นะคะยังไงขอบคุณมากๆสำหรับคุณเอ็ดดี้กรภัทรวรเชษฐ์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี จำกัดมหาชนขอบพระคุณสำหรับช่วงบ่ายมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผม
นะคะเอาล่ะนะคะมาสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารีแคปกัน คือต้องบอกว่าณตอนนี้ ว่า ช่วงหนักๆมันไม่ กันนะคะก็โซนเอเชียกันแทบภูมิภาคทุก ภูมิภาคนี้ แบบ เนระนาดเลยทีเดียวหลักๆก็จากความกังวลอย่างที่ทราบกันดีก็พูดกัน M เขาปรับขึ้นมาขนาดนี้แล้ว EM อะไรนะคะแต่ จะมองว่าเป็นความ โชคร้ายในโชคร้ายหรือโชคร้ายในโชคดีเอาแล้วแต่คุณจะนิยามคำนั้นแล้วกันนะต้องบอกว่าเราเนี่ยตอนเขาดีเนี่ยเราก็ไม่ได้ขึ้นนะแต่ตอนเขาเจ็บหนักเนี่ยเราหนักกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเราก็อาจจะเจ็บนิดนึงเพราะมันไปต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะเราก็ไม่ได้ไปจุดที่ดีนะคะก็อาจจะทำให้เราแบบชินชาเคยชินแล้วก็ไม่ได้ช็อกมากอันนี้เรียกว่าไม่ได้ช็อกมากรับมือกับมันอยู่ในเลเวลเนี้ยได้สบายๆนะคะเรียกว่าได้เลยนะคะแต่ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากให้ถึงวันที่เราบอกกันไว้ว่าน่าไปแบบ 1,400 1,500 1,600 แต่เอาแรงที่ไหนล่ะตอนนี้โฟลว์ก็แบบโอ้โหหนักหน่วงเหมือนกันนะคะก็ซื้อเข้าๆออกๆเข้าๆออกๆนะคะก็ต้องมีการรับมือกันต่อไปในจังหวะของตลาดนะคะที่มันมีการผันผวนกันได้อย่างต่อเนื่องกันนะคะยังไงขอบพระคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะจะเป็นใช้คำว่าบ้านได้ไหมดิฉันไม่ได้แบบขายของเนาะอะไรเงี้ย กลุ่ม TikTok นะคะ คุณยู เขาจะถีบดิฉันออกไหมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันขอบคุณทุกบ้านอะไรแล้วกันขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามเรามาแล้วกันนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมติดตามนะคะก็หน้าเพจของเราเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะคะหายไปหลายวันต้องกราบขออภัยก็บางคนบอกว่าหายไปไหน ก็ ย้ายที่อยู่อาศัยด้วยนะคะย้ายออฟฟิศสำนักงานด้วยนะคะแล้วก็ไปดูเรื่องของ Digital Asset ด้วยก็เลยอาจจะหายไปไม่ได้ว่างนะยุ่งมากกว่าเดิมอีกนะคะแต่ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆทยอยกันมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะคะก็ ในตรงนี้เราก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเช่นกันนะคะอ่ะลากันไปก่อนแล้วพรุ่งนี้เจอกับใครพรุ่งนี้เจอกับคุณพ่อของเราค่ะคุณพ่อเบญจพลสุวนิชนั่นเองนะคะจาก UBK นั่นเองนะคะดิฉันหายไปไหนแวบไปอีกแล้วแวบไปแวบมาตลอดเลยอ่ะยังไงแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ 9:30 นโดยประมาณนะคะโอเคลากันไปก่อนแล้วค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะจะกลับมาอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆนะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดี